เข้ามาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเที่ยงเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปสักการะ สังขารของหลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำแล้วก็ไปชมวัตถุมงคล ที่ตู้วัตถุมงคลกันนะครับ สักการะสังขารของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาที่ตู้วัตถุมงคลเลยนะฮะตรงนี้ครับห้าร้อยบาท อันนี้เป็น เหมือนเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อเหมือนของหลวงพ่อนะครับสองร้อยครับ พระสมเด็จครับ สองร้อยฮะ ก็ที่อยู่ในตู้วัตถุมงคลทุกรุ่นนี้นะครับใช่ครับ
ถ้าผมเนี่ยเหรอ สองร้อยค่ะ
ทานหลวงพ่อปลุกเสกทุกรุ่นนะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยครับ ตะกรุดครับ อันนี้เป็นตะกรุดอะไรครับ ดอกละร้อยนะ
ตะกรุดอาพาธค่ะ มันมีสองสี
ก็ บางรายการก็ใกล้จะ หมดแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่ของวัดถ้ำน้ำนะครับ อันนี้จากวัดห้วยมงคลนะครับองค์ละสองร้อย องค์นี้สามร้อยครับ เหรียญทรงเสมานะฮะ อันนี้ก็ราคาสามร้อยครับ เหรียญปีสี่เจ็ดนะฮะ ส่วนตรงนี้ราคา เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญรุ่นลึกปีลึกๆนะครับในถาดนี้ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ตะกรุดเงินก็ราคาเดียวกันครับ หนึ่งร้อยบาท ลูกแก้วก็หนึ่งร้อยครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นกล่องแบบนี้ นางกวักครับ ห้าร้อย อันนี้ องค์นี้สามร้อยครับ บูชาหน้ารถนะฮะ ห้าร้อยบาท องค์ละห้าร้อยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดถ้ำน้ำจังหวัดราชบุรีนะครับ รูปภาพนี้ ราคา สองพัน นะครับ พระเนื้อผงนะฮะ ราคาองค์ละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับ ส่วนป้ายร้านค้า ชิ้นละสามร้อยเก้าสิบเก้าครับ นี่ครับราคาติดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เหลือไม่กี่รุ่นแล้วนะครับ แล้วก็ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ นี่ครับราคาของ รูปภาพนี้นะครับ ประมาณ สองพัน ครับ ก็เดี๋ยวชมวัตถุมงคล เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปชม ในถ้ำนะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี สี่เจ็ด นะครับ ราคา สามร้อย บาท เหรียญหยดน้ำรุ่นประสบการณ์ของหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินขันติโกวัดถ้ำน้ำก็อยู่ที่ตำบลนางแก้ว อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะฮะ ถ้ำที่จะเข้าไปจะอยู่ใต้ภูเขาลูกนี้นะครับ ต้องไปซื้อดอกไม้ ธูปเทียนกันก่อนนะ เมื่อซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะครับ ก็เข้าทางนี้เลยครับ ก็ นำธูปที่ได้มานะครับ มาจุดบอกกล่าวกับ พ่อปู่ฤาษีตรงนี้ครับ ขออนุญาตท่านเข้าไปเดินชมถ้ำ พ่อปู่ ทับสมิงนาคานะครับ เสร็จแล้วก็ เข้าถ้ำได้เลยครับ ในถ้ำก็จะมี น้ำไหล ตลอดนะครับ เราจะไม่สามารถเดินบนพื้นถ้ำได้ครับเพราะว่า น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับทางวัดก็เลยสร้างสะพาน เดินให้เราตลอด ทั่วเลยนะครับทั่วถ้ำเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมรับชมไปเรื่อยๆนะฮะโดยที่ ไม่มีคำพูดใดๆนะครับ <laughs>
เอาไปพูดว่าไฟมันนี้นะ
ได้เวลาออกไปจากถ้ำแล้วนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ยังรับชมมาถึงมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ข้างในถ้ำก็ค่อนข้างจะ ร้อนสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็ท่านใดที่ยังไม่เคยมาที่นี่ก็อยากจะให้ลองมาเที่ยวชมถ้ำน้ำมาสักการะหลวงพ่อกันสักครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ ยังรับชมกันมาจนถึงตอนช่วงท้ายๆของคลิปแบบนี้นะฮะ ก็คงจะได้เวลาจบคลิปกันอีกแล้วนะครับ เอาไว้คอยติดตามรับชมว่าช่องของเราจะไปเช็คราคาวัตถุมงคลหรือว่า ไปชมวัตถุมงคลที่ไหนกันอีกนะครับ สำหรับในคลิปนี้บ๊ายบายครับคุณผู้ชม